การสร้างเครื่องร่อนปีกไม้บันซ่าจปร2568 นะครับสำหรับ EP ที่ 2 นะครับ EP นี้นะครับ จะเป็นการนะครับขัดปีกนะครับ ซึ่งขั้นตอนการขัดปีกนะครับ จากในคลิปนะครับ ผมได้ใช้กบใส่ไม้นะครับ ก็จะตัวเล็กๆนะครับ ก็จะนำมาใส่ไม้ออกก่อนนะครับ กบใส่ไม้นะครับ ตัวนี้ก็สั่งซื้อมาทางออนไลน์นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้าไป สั่งซื้อมาลอง ทำกันดูได้นะครับ ประโยชน์นะครับ มหาศาลนะครับ ก็ ถ้าใช้กระดาษทรายในการขัดไม้นี่ก็เชื่อว่าน่าจะใช้เวลา นานพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้ามีกบใส่ไม้ตัวนี้นะครับ ย่นเวลาประหยัดเวลาลงไปนะครับ เกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งเนี่ยครับ ก็อย่างในคลิป ที่ผมกำลังทำให้ดูนะครับ สาธิตให้ดู ผมจะนำไม้นะครับ มาวางในพื้นเรียบๆนะครับ ก็แนะนำขอให้มันเรียบๆนะครับ พื้นไม่มีผิวขรุขระเนื่องจากว่าไม้บันซ่าของเรานะครับ อาจจะมีรอยบุบรอยอะไรได้ถ้ามันไม่เรียบนะครับ ก็ตรงนี้เป็นขั้นตอนการแนะนำนะครับ ส่วนขั้นตอนการใส่ไม้นะครับ จะใส่นะครับ ก็มันจะกินไม้ไปทีละนิดละนิดละนิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อดีนะครับก็คือ ลักษณะ airfoil ของเรานะครับ จะเท่ากันแล้วก็จะสวยกัน จะสวยนะครับ ไม่ใช่สวยกันนะครับ ก็จะเท่ากันนะครับ ตรงนี้เนื่องจากผมได้ทำไกด์ในการขัดไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นการกบใช้ใส่ไม้เนี่ยจะเป็นลักษณะของใสหยาบก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้กระดาษทรายซ้ำอีกหนึ่งรอบเพื่อลบความไม่เรียบเนียนนะครับ ซึ่งกระดาษทรายอาจจะเลือกใช้แบบหยาบแล้วก็แบบละเอียดนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ เบอร์ที่ใช้นะครับ ก็กระดาษทรายเบอร์100นะครับ อันนี้ยังอยู่ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่หยาบ เพราะว่าถ้าหยาบจนเกินไปผิวไม้ก็จะเป็นขุยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใช้แบบละเอียดนะครับ ถามว่ากบใส่ไม้เนี่ยตัวนี้นะครับมีความสำคัญนะครับก็คือลักษณะ airfoil ด้านบน แล้วมันยังทำ airfoil ด้านล่างได้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าใช้อย่างอื่นนะครับ ก็จากที่ผมทดลองดูแล้วนะครับ ให้การขัด airfoil ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะค่อนข้าง ยากลำบากนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ พอดีเลยนะครับ เพราะว่าหน้ากว้างของเขาไม่ใหญ่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กระดาษทรายขัดอีกรอบหนึ่งนี่ก็จะพอดีเลยนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับก็มาดูการใส่ไม้ไปพลางๆนะครับ ระหว่าง คลิปนะครับ อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ แต่อยากให้เห็นว่า ขั้นตอนการใส่ไม้นะครับ ก็จะ ลาก เนื่องจากว่าปีกมันเป็นปีกเมตรนะครับ เมตรกับ6เซนนะครับ มันค่อนข้างยาวเราจะลากทีเดียวให้สุดปีกเลยเนี่ยก็ยัง มันลำบากครับเราก็จะทำ ประมาณสัก30เซน40เซน50เซนอันนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับนี่ครับพอผมลากไปไหมครับขี้ไม้นะครับมันก็จะออกมา ซึ่งตรงนี้มันจะไม่เป็นฝุ่นครับข้อดีไม่เป็นฝุ่นครับผมก็จะเอาใส่ ในถุงขยะแบบนี้นะครับพอผมขัดนะครับก็จะขัดได้ค่อนข้าง ง่ายควบคุมเขาเรียกว่าควบคุมการกินเนื้อไม้นะครับไม่ให้มัน กินเยอะเกินไปกินน้อยเกินไปได้นะครับสามารถปรับได้ด้วยนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ มีส่วนในการขายนะครับแต่ก็ ลองสั่งมาใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันดีนะครับมันกินเนื้อไม้ค่อนข้างดีแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับใช้มาหลายปีแล้วนะครับตัวนี้ใช้มาหลายปีมากนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับมีหลายๆท่านนะครับที่กำลังอยากจะลอง ทำนะครับก็สามารถ ลงมือได้เลยนะครับไม้ก็ รายละเอียดแบบต่างๆครับ EP 1นะครับผมได้ลงไว้หมดแล้วนะครับส่วน EP นี้ EP ที่2นะครับจะเป็นการใส่ไม้นะครับ การขัดไม้นะครับพอ ใส่ไปได้ประมาณสมมติว่าผมจะให้ ปีกนะครับเหลือประมาณสัก1มิล ใส่ไม้นี่ผมจะใส่ให้เหลือสัก2มิลถึง 2.5 นะครับหลังจากนั้นค่อยเอากระดาษทรายนะครับขัดลงนะครับจะไม่ให้ไม้จะไม่ใช้กบใส่ลงไปจนถึง จุดที่เราต้องการเลยนะครับเนื่องจากว่า พอเราจะใช้กระดาษทรายมาลงอีกนะครับ ตรงนี้ ย่นระยะเวลาในการทำไปได้มากนะครับได้มากเลย อย่างปีกนี้นะครับจริงๆเฉพาะปีกเนี่ยในการขัดติดประกอบเนี่ยผมใช้เวลา ไม่เกิน ถ้าตั้งใจทำก็คือแบบจับเวลาทำเนี่ยไม่เกินชั่วโมงนะครับไม่เกินชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งครับไม่เกินนี้ ก็จะสามารถ เสร็จได้เลยนะครับปีกนะครับเฉพาะปีกก็คือทั้งวาดแบบตัดขัด ยกปีกเรียบร้อยครับอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับอันนี้ก็คือ มี ตัวช่วยครับก็คือกบใส่ไม้ตัวนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ ผู้ที่สนใจอยากจะลองทำหรือว่าลอง ทดสอบประกอบสร้าง ลองดูได้นะครับ หรือ ท่านไหนนะครับมีอุปกรณ์ชิ้นอื่นที่แบบว่ามันสะดวกมากกว่านี้ ผมมีครับผมแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็พยายามหาสิ่งที่มัน ทำได้เร็วนะครับแล้วก็ดีนะครับมีประสิทธิภาพเพื่อจะได้พัฒนานะครับวงการเครื่องร่อนของประเทศไทยเราไปด้วยกันนะครับ ก็ อยากให้ ใครมีข้อมูลที่ดีก็นำมาแชร์มาคอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ใส่ไม้ไปพอสมควรแล้วนะครับก็น่าจะ ได้นะครับนี่ผมก็จะให้เห็นนะครับลักษณะของ Airfoil นะครับใส่ไปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะก็จากบางค่อยๆหนาขึ้นมานะครับเพื่อให้ได้ลักษณะ Airfoil นั่นเองนะครับนี่ครับพอได้ผมก็จะนำกระดาษทรายนะครับนี่ กระดาษทรายตัวนี้ เป็นเบอร์100นะครับ เอามาขัด นะครับเอามาขัด กระดาษทราย อยู่ที่ความถนัดเหมือนกันนะครับจะเลือกใช้แบบไหนอันนี้ผมก็เลือกใช้เป็นกระดาษทรายสำหรับ ขัดไม้นะครับเบอร์100นะครับ ส่วนยี่ห้อ ก็ไม่ออกสื่อแล้วกันนะครับก็ใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาทักเข้ามาถามเข้ามาพูดคุยได้เดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์ให้นะครับในการสั่งซื้อหรือว่าอยากจะไปซื้อตามร้านก็เอาที่ความสะดวกเลยนะครับนี่ครับ ก็ ทริคนิดนึงครับก็คือนี่ครับกระดาษทรายผมจะเอามาติดกับโฟมนะครับ เพื่อให้เวลาขัดนะครับมันขัดได้สะดวกขัดได้ง่ายนะครับ ทำให้เวลาขัดเนี่ย เร็วมากยิ่งขึ้นอีกนะครับก็เท่าตัวเลยนะครับ นี่ผมขัด ก็ผมใช้โฟมเนื่องจากว่ามีความยืดหยุ่นได้นะครับถ้าใช้ไม้ มันก็ถามว่าดีไหมก็ดีมีข้อดีมีข้อเสียครับไม้มันก็จะมีความแข็ง นะครับก็จะ ตายตัวนะครับมันไม่สามารถยืดหยุ่น ส่วนอันนี้ก็สามารถยืดหยุ่นปรับ โค้งงอได้นิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะให้มันยืดหยุ่นตามมือได้เลย นี่ขั้นตอนการขัดนะครับ อันนี้ขัดหน้ากล่องให้ดูเลยนะครับ จะขัดลักษณะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ไม่กรอวิดีโอเลยนะครับ อันนี้ ขัดนะครับก็เก็บรายละเอียดหลังจากที่เราใช้กบสายไม้นะครับ พอเก็บรายละเอียดปุ๊บนะครับมันก็จะเรียบเนียนเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ขั้นตอนการขัดเนี่ยครับ วันนี้ชุดอาจจะไม่พร้อมเนื่องจากว่า มันเป็นชุดที่ไปทำกิจกรรมนะครับมานะครับก็ มาทำเลยนะครับนี่ครับ การขัดก็จะขัดทั้ง ชายด้านหลัง